ก็สวัสดีทุกท่านครับผมก็วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟลพบุรีสองนะฮะ ตอนนี้ก็ในเดือนตุลา คือเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับผม ที่ลพบุรี นะฮะเป็นรถไฟทางคู่นะครับนะ ก็ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะครับเป็นรถไฟทางคู่รถไฟธรรมดานี่แหละ ก็จะไปสุดที่ทางโคกกระเทียมนะครับผมไปวิ่งกับ เชื่อมทางเก่าที่โคกกระเทียมเป็นทางคู่เหมือนกัน สถานีนะครับผมไม่มีบันไดบันไดเลื่อนนะแต่ เป็นลิฟต์นะฮะใช้ลิฟต์ได้นะครับ ทั้งชั้นสองแล้วก็ชั้นสาม ใช้ลิฟต์ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ใกล้ๆแล้วแหละครับผมใกล้แล้วเสร็จแล้วแหละเพราะว่าช่วงกลางคืนก็มีการทดสอบเปิดฟงเปิดไฟบ้างในบางส่วนแล้วนะฮะ อ่า ก็เหลือมีการเก็บรายละเอียด คิดว่าปลายปีนี้ก็น่าจะได้ยินข่าวดีนะครับ ส่วนการเปิดใช้เนี่ยในปีหกแปดเลยนะฮะก็รอๆกันไปยาวๆ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่ารถไฟ ขบวนไหนบ้างที่จะมาวิ่ง สถานีใหม่นะครับ เพราะว่า จะมีรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษนี่แน่นอนแต่รถธรรมดานี้ต้องรอกันนะครับอ่าบรรยากาศ ก่อนนี้ทางทีมก็ระดมพลกำลังกันเลยนะครับว่าต้อง เร่งไม่เร่งมือกัน